อ่อมหนูสองตัว
โอ้
และตอนนี้น้อยใครอยู่มื้อนี้บ่มีซิก ตัดแล้วซิก ว้าว เริ่มหอมแล้วครับ คั่วให้หอมก่อนครับ เบิ่งใกล้ตากล้องพี่
นี่
หอม หอมมันใหม่นิดหน่อย
โอ้ ใกล้ได้แล้วเนี่ย
อ่อมหนู อ่อมหนู พี่น้องเบิ่ง เอา
จวด
โอ้ย หอมแล้วพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมนะครับ หยอดน้ำลงไปหน่อยบัดนี้ ติเลงติเลง ขาดบ่ได้เด้ปลาแดกเด้ แล้วแต่ใครจะชื่นชอบเด้ บ่ใส่ปลาแดกก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่เจ้า มันบ่แซ่บเด้ นัว แล้วแต่ความชื่นชอบ แซ่บ พริกสดครับ พริกสดใส่เลย หอมกระเทียมทุบใส่ครับ นี่จาหมึก รากผักชีใส่ลงไป ใส่แล้วบ่หัวหอม
ใส่แล้ว ปิดไว้
โอ้ หอมมากคักวะ มันมีกลิ่นคาวเลย เอ้า
หอม
โอ้ย มะระครับ ใบบ่มีก็ใส่เป็นหน่วย หน่วยจักหน่อยครับ แล้วแต่ความชื่นชอบ ผมมักหน่อย ผักชีครับ กับผักอันหยังก็จานหมึก ผักอีเลิศเนาะ
ผักสะพู
ผักอีเลิศแหม
ใบ
เอ้ย ผักชีจานหมึกเอามาใส่เลย เอาไปเลย มา ใส่ลงไป รอแป๊บนึง ปิดฝาไปก่อน และตอนนี้น้อยใครอยู่มื้อนี้บ่มีซิก ตัดแล้วซิก
มีแล้ว ตัดไปแล้ว
<laughs>
ไอ้นี่เฮ็ดกับเขา
มา มาพี่น้อง โอ้ย ใบสะพู ผักชีลาวอีสานบ้านเฮาเข้าไป แซ่บแล้ว ไป เปิดฝาทีเดียวซึกว่าซั่น จ้ามึงหิวข้าวแล้ว โอ้ย
หิวอยู่เด้ กินข้าวเช้าหัวเดียวมื้อเช้า กินข้าว
ต้องรอหน่อยพี่น้อง ปิดฝาไปอีกหน่อยเดียว มันหอมก่อน โอ้ ยังจมยังก่อน
บ่ บ่ฟื้นกิน ไอ้ กินข้าวกับเหล้านั่นดอก
เป็นยังบ่เนี่ย
เหล้ากับข้าวไหม
บ่
มันบ่ห่วงข้าวเด้ มีเหล้ามันบ่กินนะ
อ่ะ ตัดมึกเบิ่ง
เออ
ฟดบุกๆอยู่บัดนี้ อันนี้คืออ่อมหนูอีสานบ้านเฮา
โอ้ ใกล้แล้วเด้ ชิมกันนะ นี่
ใส่ชูรสอีกวะ เรานัวแล้ว
เครื่องห่อเลยลูกพี่
แซ่บ เป็นไงเนาะ สุกไปได้บ่
นะ ซูม
ใส่
ไอ้แห้งเลย
ยี่จงเลยเด้อครับปิดฝาไว้บัดเนี่ย
โอ้ยบ่ได้กินมาหลายปีแล้วเด้อหนูนี่
บ่ได้กินจักปีก่อน บ่
ตั้งแต่เนาะไปเนาะก็3-4 ปีแล้วกลับมาก็บ่กิน ลองมึงพี่น้อง
เนี่ย
ฮ้อน จวดครับ
โอ้ยตีตกตัวนะ
โอ้เขาพอดีเลย
ผ่านบ่
ครับ
ใส่ปลาแดกจังน้อยบ่ล่ะหรือพอดี
อีกจักหน่อย
เอาว่าแซ่บบ่ เป็นไง แซ่บบ่ผ่านเลยบ่
ใช่ครับ
บ่มีกินข้าวเนาะ
จวดโอ้เดี๋ยว โอ้ แซ่บเลย
ครับมาพี่น้องมา กูโนเบิ่งใกล้ๆครับตากล้องพี่ โอ้ยสามมันเนาะ
เป็นไง
พอเลย พอ
ครบรส
ขมอำลำแล้วก็ แซ่บเนี่ย
ว่าเดี๋ยวมันสุกพอดีเลยเดี๋ยวมา
สุกแล้วปิดเลย
เฮ้ย เป็นไง
ลวกปาก ครับ เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งใกล้บาด ตากล้อง
อืม
อ่อมหนู เบิ่งใกล้ครับ
อืม
ตากล้อง อ่อมหนูสองตัว
โอ้
บุ้ย ได้สดน้ำพร้อม มีแห้งยาวๆเบิ่งใกล้ครับตากล้อง บุ้ย บ่แซ่บนี่
อะ บ่ได้หากินยากเด้อ
ยากกูเด้ แซ่บ มาเฮ้ย
เอาฝาดปากเร็วนะ ผมลุย
ขมอำลำบ่ได้ขมไปแต่ทั้ง
ผมแซ่บไปน้อง โอ้บ่หันลืมเป่า
แต่มันเป็นเลยไม่ได้กินบ่น
โอ้ย4 ปี 5 ปีแล้วไม่กินหนู
บ่
อยู่บนมันไม่กินเด้อมัน
ไต้หวันบ่
เออ หนูหลายอยู่แต่มันบ่กล้ากินหนู
บ่ขึ้นประเทศเฮาเนาะ
อืม หนูโรงงานแม่ง หนูป่าหนูดงเขาก็หามาขายอยู่ตัว กิน
เบิ่งครับ คุยผักน้อย
มันบ่ล่ะ
โอ้ต้นหอมหน่อยเนาะ สวัสดีพี่น้อง โอ้โห
แซ่บบ่ ผ่านบ่
แซ่บอีหลี
บ่แซ่บผมสิบ่ย่องไปเด้อ คันคาวบ่คาวเนาะมึงเนาะ อันมันแซ่บนะ
มันปุ๊บปากตรงกับใจเลย
สำหรับมื้อนี้อ่อมหนูบอกคำเดียวว่าแซ่บ